สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์จากผ้าใยบัววันนี้นะคะ เราจะมาทำดอกมะลิกันค่ะนะคะดอกมะลิก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ หรือไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่ เราก็ทำดอกมะลิเพื่อประดับตกแต่งบ้านตกแต่งห้องรับแขกของเราได้นะคะค่ะแต่ยังไงก็ตาม มีคนนิยมทำดอกมะลิกันมากที่สุดก็คือวันแม่นะคะค่ะเราจะมาเริ่มพูดถึงวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ เริ่มต้นก็ต้องงานประดิษฐ์จากผ้าใยบัวก็ต้องมีผ้าใยบัวเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะคะค่ะที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะเป็นผ้าใยบัว สามสีนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเขามีความแตกต่างกันค่ะ สำหรับชิ้นนี้จะเป็นสีขาวบริสุทธิ์นะคะชิ้นถัดมานี่ค่ะชิ้นนี้นะคะจะเป็นสีขาวอมเขียวนิดๆนะคะซึ่งจะเป็นสีธรรมชาติของดอกมะลินะคะ ส่วนชิ้นนี้จะเป็นขาวอมชมพู เรื่อๆนะคะก็สวยสวยงามนุ่มนวลนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วดอกมะลิเขาก็จะนิยมทำเป็นสีขาวกันนะคะแต่ในวันนี้ดิฉันจะสาธิตให้ท่านได้ชม ทั้งสีขาวอมชมพูแล้วก็ขาวอมเขียวนิดๆซึ่งจะให้ความนวลสวยกว่าใช้สีขาวบริสุทธิ์ทำนะคะ ค่ะให้เห็นเปรียบเทียบความแตกต่างของสีนะคะซึ่งจะเวลาที่ทำออกมาดูผิวเผินจะเหมือนกันแต่จริงๆแล้ว ถ้าดูพิจารณาให้ดีก็จะมีความแตกต่างกันนะคะส่วนใบก็จะใช้สีเขียว ทูโทนนะคะมีทั้งเขียวทั้งอมเหลืองนิดๆแล้วก็เขียวอ่อนเหลือบขาวๆอยู่ในชิ้นเดียวกันซึ่งออกมาก็จะสวยงามมากนะคะค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะส่วนวัสดุอุปกรณ์อื่นๆดิฉันจะพูดถึงในเวลาที่ทำไปด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้องมีวัตถุทรงกระบอกหรือทรงกลมเป็นแท่งอย่างนี้นะคะ วันนี้ดิฉันใช้แท่งมัสคาร่าซึ่งถ้าท่านไม่มีไม่มีท่านก็ใช้หลอดยาดม หรือไม่เคยเป็นลมเลยนะคะก็ใช้แท่งลิปสติกหรือถ่านไฟฉายก้อนเล็กก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับดอกมะลิกลีบจะเล็กเพราะฉะนั้นเราจะใช้ลวด เบอร์ที่มีความเล็ก อ่อนนุ่มหน่อยนะคะ ลวดเบอร์ยี่สิบสี่จะแข็งเกินไปเหมาะสำหรับทำดอกไม้ที่ดอกกลีบดอกใหญ่สักนิดนึงหรือใช้ทำใบนะคะ ส่วนกลีบดอกมะลินะคะเรานิยมใช้ลวดเบอร์ยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดนะคะถ้ายี่สิบแปดก็อาจจะนิ่มนิดนึงนะคะอันนี้ยี่สิบแปดนะคะจะเห็นว่านิ่มนะคะ ดิฉันใช้ลวดเบอร์ยี่สิบหกซึ่งวันนี้จะใช้ลวดธรรมดานะคะไม่ใช้ลวดเงินลวดทองแล้วใช้ลวดพันก้านอย่างนี้เขาเรียกลวดพันก้านนะคะ ถ้าเป็นอย่างนี้เรียกลวดเงินนะคะลวดเงินมีลวดหรือหรือลวดฟอยนะคะเป็นภาษาทางการสักนิดนึงแต่ว่าสื่อสารกันเข้าใจยากหน่อยถ้าบอกลวดเงินลวดทองจะเข้าใจง่ายอันนี้ใช้ลวดธรรมดานะคะลวดพันก้านธรรมดา นะคะพันรอบวัตถุทรงกลม ซึ่งซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนหรือเซนกว่าๆก็ได้นะคะบิดสัก สามสี่ ครั้ง ใช้คีมตัดลวด นะคะซึ่งจะต้องเป็นคีมที่เล็กกระทัดรัดเหมาะมือแล้วก็คมนะคะตัดออกแล้วใช้คีมปากแบนบิด นะคะ บิดไม่ให้มี สะดุดเลยนะคะเวลาจับจะต้องเรียบนะคะ งานที่ออกมาก็จะ เรียบเนียนสวยนะคะ ก็ดูแล้วมันก็ยังไม่เป็นดอกมะลิอันนี้คือขึ้นโครงนะคะ เดี๋ยวเราจะดัดให้เป็นกลีบดอกมะลินะคะโดยใช้ นิ้วชี้เนี่ยนะคะข้างซ้ายเนี่ยดึง แล้วก็บีบอ่าคราวนี้เหมือนแล้วนะคะ จะเป็นกลีบดอกมะลิอย่างนี้นะคะ อ่าแล้วก็จะหุ้มผ้าใยบัว นะคะดิฉันจะเลือกผ้าใยบัวสี ขาวอมเขียวนิดๆนะคะอมเขียวนิดๆซึ่งจะเหมือนกับดอกมะลิจริงๆวันนี้จะได้ให้เห็นมะลิหลายๆสีนะคะ ค่ะซึ่งผ้าใยบัวก็จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะคะเราทอขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อทำงานประดิษฐ์ไม่ไม่สามารถที่จะนำไปใส่เป็นถุงน่องได้นะคะซึ่งผ้าใยบัวไม่ใช่ถุงน่องนะคะขอ ทำความเข้าใจนะคะเส้นใยมันคล้ายกันเฉยๆ ซึ่ง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นดอกไม้ถุงน่องไม่ใช่นะคะ อันนี้คนละเรื่องกันค่ะแล้วก็หุ้ม นะนำมาหุ้มใช้ด้ายพันค่ะ ก็ใช้ด้ายสีขาว พัน สามครั้งล็อกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดึงยืดบีบ นะคะ ก็จะได้โคน โคนกลีบดอกที่เล็กค่ะ ถ้าโคนกลีบดอกยิ่งเล็กเท่าไหร่นะคะเวลาเข้าดอกก็จะสวย มากเท่านั้นค่ะโคนดอกจะไม่ใหญ่นะคะตัดได้แล้วก็ตัดผ้า ส่วนเกินออกค่ะ ตัดก็ตัดให้ชิดเลยนะคะ ค่ะจนกระทั่งไม่เหลือ ส่วนเกินเลย นะคะ ทำอย่างนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ กลีบ นะคะ ดอกมะลิหนึ่งดอกจะมีกลีบไม่เท่ากันนะคะมันจะมีมะลิหลายพันธุ์ถ้ามะลิซ้อนก็จะมีกลีบค่อนข้างเยอะถ้ามะลิลาก็จะมีกลีบน้อยนะคะ ในแจกันที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าดิฉันนะคะจะมีกลีบประมาณยี่สิบ กลีบขึ้นนะคะซึ่งถ้าท่านที่ฝึกทำใหม่ๆก็จะทำไม่ได้โคนจะใหญ่มากนะคะวันนี้ท่านลองทำตามดิฉันซึ่งใส่กลีบพอสวยนะคะสิบห้ากลีบก็จะทำได้ ง่ายขึ้นนะคะ ทำอย่างนี้สิบห้ากลีบค่ะ นะคะแล้วก็ นำมาดัด นะคะใส่ วัตถุทรงกระบอกนี่แหละนะคะใช้นิ้วโป้กดไว้แล้วก็ข้างนี้ก็ โค้งลงมาตามความโค้งของ ของของแท่งมัสคาร่าเนี่ยนะคะแล้วก็ก้านก็หักกลับค่ะให้ทำมุมฉาก กับกลีบดอกอย่างนี้นะคะ ค่ะทำอย่างนี้หมดทุกอันเลยค่ะสิบห้ากลีบ นะคะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียม ใบค่ะ ซึ่งจะใช้ลวดธรรมดาอีกเช่นเดียวกันนะคะเป็นลวดพันก้านสีเขียวนะคะ พันรอบวัตถุทรงกระบอกเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามเซนนะคะหรือสองเซนครึ่งก็ได้แล้วก็ให้เหลือความยาว ส่วนที่เราจะจับไปประกอบไปประกอบนะคะไว้สักหนึ่งนิ้ว ใช้คีมตัดลวดตัด ลวดที่ไม่ต้องการออก ใช้คีมปากแบนบิดเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นำออกจาก พิมพ์นะคะค่ะก็จะได้เป็น วงกลมอย่างนี้ค่ะก็ยังไม่เหมือนใบนะคะ ค่ะจะเหมือนใบก็ต่อเมื่อเราดัด กึ่งกลางให้แหลมๆ แล้วก็จัดให้เป็นใบมะลิค่ะ ค่ะเป็นแล้วนะคะ แล้วก็หุ้มผ้าใยบัวสีเขียววิธีการหุ้มก็เช่นเดียวกันกับเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่าหุ้มเสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ดัดใบ นะคะ ดัดใบให้ อ่อนช้อยค่ะด้วยใช้ขวดเนี่ยนะคะ ค่ะให้อ่อนช้อยแล้วก็พันฟอลเทปที่โคน นะคะค่ะดิฉันนำใบที่ ดัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พันฟอลเทปเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ค่ะส่วนต่อไปเรามาเตรียมทำ ดอกกลางหรือดอกตูมนะคะ ซึ่งจะมีตุ้มสำลีสำเร็จขายนะคะ ค่ะตุ้มสำลีก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวนี้มีขายสำเร็จไม่ต้องมานั่ง มาพันเองนะคะ ค่ะสำหรับดอกตูมที่อยู่อิสระก็จะใช้ดอกใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะส่วนดอกตูมที่สำหรับทำกลางดอกมะลินะคะจะไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ขนาดเล็กลงมานิดนึงนะคะค่ะใช้ขนาดนี้ หุ้มผ้าใยบัวค่ะหุ้มสักสามชั้น นะคะ หุ้ม อย่างนี้ค่ะ ท่านทำไปพร้อมๆดิฉันก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้หนึ่งชั้นนะคะ หนึ่งชั้นก็จะยังไม่ค่อยไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะถ้าสามชั้นก็จะเนียน กว่านี้ นะคะ ค่ะอันนี้หนึ่งชั้นค่ะดิฉันหุ้มสามชั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นำมาต่อกับก้าน นะคะก้านซึ่ง เล็กๆอย่างเงี้ยนะคะค่ะเราตัด นะคะตัดก้านนี้ แล้วก็นำมาต่อพันด้วยได้นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามา ประกอบ ประกอบดอกมะลิกันนะคะ ก็ ใช้กลีบดอกที่เราดัดไว้เตรียมไว้สิบห้ากลีบเนี่ยนะคะ ค่ะใส่ จะจะมีจะมีชั้นนะคะกลีบของเขาจะเป็นชั้นๆ ในที่นี้เราจะทำสามชั้นชั้นที่หนึ่งเนี่ยนะคะเราจะใส่สามกลีบ นะคะ ชั้นที่หนึ่งใส่กลีบแรกนะคะพันได้ ให้แน่นๆนะคะ แล้วก็มาหยุดตรงคอ นะคะ ได้ส่วนเกินก็ตัดออก กลีบที่สองนะคะ ค่ะใส่สามกลีบเนี่ยให้สมดุลกันค่ะ กลีบที่สอง ค่ะชั้นนี้เราจะใส่สามกลีบ นะคะกลีบที่สองผ่านไป แล้วก็กลีบที่สามค่ะ นะคะ ชั้นแรกเราจะมีสามกลีบนะคะ พอชั้นที่สองนะคะจะมี หกกลีบค่ะ ค่ะพอเสร็จสามกลีบแล้วก็จะมาจับให้สมดุลกันนะคะจัดไปทีละชั้น พอชั้นต่อไปเราใส่ สับวางนะคะ สับวาง เวลาที่เราบีบเนี่ยกลีบอื่นๆอาจจะเสียทรงไปบ้างไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็จัดไปเรื่อยๆนะคะจับตกแต่งให้เข้าที่เข้าทางได้โดยไม่ยากค่ะ สับวางนะคะกลีบต่อไปก็สับวางอีกเช่นเดียวกัน นะคะนี่เรากำลังทำชั้นที่สองค่ะ เราจะทำทั้งหมดสามชั้นนะคะ ชั้นที่สองก็มีหกกลีบ ชั้นที่สามก็มีหกกลีบนะคะ รวมทั้งหมดเป็นสิบห้ากลีบพอดีค่ะ ก็เป็นสูตรที่จำง่ายนะคะ พอถึงใกล้วันแม่นะคะ บรรดาผู้ที่เรียนดอกมะลิไปหรือทำเป็นนะคะก็จะมีรายได้ กันทั่วหน้านะคะหรือถ้าไม่ทำขายก็ทำมอบให้กับคุณแม่ คุณแม่ก็จะปลื้มมากนะคะลูกทำเองค่ะก็ใส่สับหว่าง นะคะสับหว่างอีกเช่นเดียวกัน ค่ะจะมันจะลงตัวพอดีนะคะหกกลีบเพราะว่าชั้นแรกสาม ค่ะ แล้วก็สับตรงนี้เดี๋ยวดิฉันจะให้ท่านดูใกล้ๆว่าเมื่อเสร็จสองชั้นจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะเวลาพันแต่ละกลีบเนี่ยต้องพันแน่นๆนะคะแล้วก็ล็อกหนึ่งครั้งทุกครั้งนะคะ ค่ะ เหลืออีกหนึ่งกลีบเท่านั้นเองค่ะก็จะเสร็จ ชั้นที่สอง ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ยังไม่เป็น ยังไม่ใช่ดอกบานที่สมบูรณ์นะคะ ค่ะถ้าเราใส่แค่นี้ก็จะเป็นมะลิแย้ม นะคะท่านสามารถทำได้ทั้งมะลิตูมมะลิบานมะลิแย้ม ค่ะเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ค่ะข้างในชั้นแรกสามกลีบ ชั้นที่สองนะคะหกกลีบนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่สามนะคะ ชั้นที่สามก็จะใส่สับหว่าง ของชั้นที่สองนะคะ ใส่สับหว่างหกกลีบ ค่ะกลีบที่หนึ่ง ของชั้นสุดท้าย นะคะกลีบที่สอง ค่ะจะเห็นว่าการทำดอกมะลิเนี่ยง่ายมากเลยสิ่งสำคัญที่สุดนะคะคือเวลาหุ้มผ้าแต่ละกลีบเนี่ยจะต้องหุ้มให้โคนเล็กๆนะคะเพราะว่ากว่าเราจะใส่เสร็จ สิบห้ากลีบเนี่ยนะคะเดี๋ยวโคนจะใหญ่มากดิฉันจึงไม่แนะนำให้ท่านที่หัดทำใหม่ๆเนี่ย ทำกลีบเยอะเกินไปนะคะเพราะว่า เดี๋ยวโคนของท่านจะใหญ่มากแล้วดอกมะลิจะออกมาไม่สวยนะคะเอาไว้ทำสิบห้ากลีบให้เก่งๆแล้วท่านจะเพิ่มเป็นยี่สิบหรือมากกว่านี้เป็นมะลิที่ซ้อนมากๆไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าท่านนิยมสิบห้ากลีบสิบห้ากลีบก็สวยแล้วนะคะ ค่ะ สับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ค่ะบางท่านอาจจะใช้ลวดเงินก็ได้นะคะ วันนี้ดิฉันสาธิตลวดธรรมดาให้ท่านชมถ้าเป็นลวดเงินก็จะมีความแวววาวเหมือนเข็มกลัดติดเสื้อที่ดิฉันติดอยู่นะคะ อันนี้เป็นลวดเงิน ลวดเงินก็ใช้เบอร์ยี่สิบหกเช่นเดียวกัน นะคะ ค่ะใกล้จะบานแล้วนะคะ ตอนนี้เรายังจับเขาหุบอยู่นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะจับเขาบาน เพื่อให้การทำงานของเราง่ายเรายังไม่ให้บานนะคะ ค่ะนี่เป็นชั้นสุดท้ายของดอกมะลิแล้วนะคะ จะเห็นว่าง่ายมากเลย ท่านสามารถทำจัดเป็นแจกันหรือจะ ทำเป็นเข็มกลัดติดเสื้อ ค่ะหรือจะทำเป็นเป็นช่อบูเก้ก็ได้นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ดอกมะลิ ที่สมบูรณ์แบบเกือบแล้วค่ะเกือบสมบูรณ์แบบแต่สำหรับส่วนดอกนี้เรียบร้อยแล้วดิฉันยังยังไม่ให้บานนะคะ เราก็ใช้ฟอลเทปสีเขียวอ่อน นะคะพัน พัน ส่วนใกล้ๆกับกลีบดอกนะคะใช้ฟอลเทปสีเขียวอ่อนพัน แล้วก็ใช้ฟอลเทปสีเขียวเข้มนะคะพันอีกครั้งหนึ่ง นะคะฟอลเทปสีเขียวเข้ม พัน ต่ำลงมาเว้นไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ เว้นสีเขียวอ่อนไว้ประมาณหนึ่งเซนแล้วก็พันสีเขียวเข้ม นะคะ ค่ะพันลงมาฟอลเทปจะมีกาวในตัวแต่ต้องยืดนะคะพันเฉียงลงมานะคะ พันแน่นๆจะได้เนียนนะคะ ค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจับให้เขาบานดูนะคะค่ะวิธี นะคะทำให้บาน สนุกค่ะ ลองทำดูนะคะสนุกสนานมาก นะคะ อยากให้บานแค่ไหนก็ จับคลี่ออกนะคะ เสกให้บานเรียบร้อยแล้ว ค่ะเป็นดอกมะลิบาน นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่ใบนะคะ เวลาใส่ใบเราก็นำใบเนี้ยดัดอย่างที่ที่ฉันดัดให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะคะทำใบเล็กบ้างก็ได้นะคะค่ะทำใบเล็กใบน้อย กลีบใบมันจะไม่เท่ากันนะคะ แต่ละ ช่อจะมีไล่ตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่นะคะถ้าทำใบเสมอกันตลอดก็จะดู ก็ก็สวยเหมือนกันค่ะแต่ถ้ามีใบเล็กบ้างใหญ่บ้างก็อาจจะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็พันได้ แล้วก็ พันฟอลเทป นะคะอันนี้มันจะมีความเหนียวในตัวไม่หลุดดิฉันล็อกครั้งเดียวนะคะพันฟอลเทปปิดรอยได้นะคะ ปิดรอยได้ ค่ะ อาจจะดัดให้อ่อนช้อย สวยงาม นะคะ เวลาที่เรานำไปจัดเนี่ยเราไม่ควรจะจัดแบบแข็งทื่อนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นดอกมะลิที่ บานนะคะ อ่ะคราวนี้ ดิฉันจะให้ท่านดูดอกมะลิตูมนะคะก็ หุ้มผ้าใยบัวสามชั้นแล้วก็พันฟอลเทปสีเขียวอ่อน ค่ะลงมาอาจจะไม่ถึงเซนดีนะคะเกือบๆแล้วก็พันฟอลเทปสีเขียวเข้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกมะลิตูมนะคะ เวลานำไปจัดประกอบกันก็จะมีทั้งดอกตูมดอกบานเหมือนเข็มกลัดติดเสื้อของดิฉันนะคะค่ะคราวนี้ท่านมาดู อาดอกมะลิ ที่ที่เป็นสีชมพูเรื่อยๆอันนี้สีเขียวเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นสีชมพูเรื่อยๆที่ดิฉันใส่ใบไว้สามใบนะคะดัดให้อ่อนช้อยแต่ยังไม่จับให้บานนะคะก็มาดูว่า เวลาที่ทำให้บาน ทำให้แย้มทำให้ตูม ง่ายมากนะคะ ค่ะคลี่ออกมาชั้นที่หนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้สีชมพูเรื่อยๆค่ะคราวนี้คลี่ชั้นที่สองบาน เราเสกได้นะคะ เป็นนางฟ้านะไม่ใช่แม่มดค่ะเสก ให้บาน นะคะสวยงามมากนะคะ ค่ะ เปรียบเทียบกันดูสีที่ ออกชมพูเรื่อยๆอันนี้ออกเขียวเรื่อยๆนะคะอันนี้จะออกชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง นะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะลิพันธุ์ใหม่นะคะออกสี โอรส นะคะซึ่งแต่ละสีเปรียบเทียบกันดูเดี๋ยวจะให้ดูสีขาวนะคะขาวบริสุทธิ์ ค่ะอันนี้ทำเข็มกลัดติดเสื้อแล้วใส่กล่องไว้นะคะท่านสามารถนำไปให้คุณแม่นำไปจำหน่ายนะคะ อ่าอันนี้สีขาวเดี๋ยวดิฉันจะเปรียบเทียบให้ท่านดูนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสีขาว อันนี้เป็นสีขาวชมพูเรื่อๆ อันนี้ขาวอมเขียวนวล นะคะ สามดอก แล้วอันนี้เป็นสี อมชมพูที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังเป็นชมพูอ่อนอยู่ดีนะคะลองมันถ้าเป็นเข็มกลัดติดเสื้อก็จะสวยงามดีนะคะเดี๋ยวดิฉันจะ แนะนำวิธีติดเข็มกลัดอันนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่ว่านะคะเป็นมะลิสีนะคะเรานำผ้าสีมาทำแต่ทำฟอร์มดอกมะลิก็จะออกมาสวยงามเหมือนกันนะคะค่ะคราวนี้ดิฉันจะแถมการติดเข็มกลัดติดเสื้อช่อดอกมะลิให้นิดนึงนะคะ ก็คือ นำเข็มกลัดเนี่ยนะคะ มาพันรอบดอกมะลิที่ดัดนะคะเราดัดให้อ่อนช้อยตามทรงที่เราต้องการนะคะแล้วก็นำเข็มกลัดมาติด มามาทาบข้างหลังนะคะต้องต้องต้องแกะเข็มกลัดออกมาทาบแล้วก็พันด้วยฟอลเทปไปเลยไม่ต้องมีกรรมวิธีอะไรเลยนะคะพันฟอลเทปหลายๆชั้นเพราะฟอลเทปเขาจะมีความเหนียวอยู่ในตัวนะคะ ค่ะจนจนแน่นนะคะประมาณ สี่ห้า ชั้นจนแน่นแล้วก็ ค่ะก็ใส่เข็มกลัดกลับเข้าดังเดิมแล้วก็ดัดจัดทรงให้สวยงามนะคะ ค่ะท่านลองเปรียบเทียบดู ว่าดอกมะลิ สีชมพู สีโอรสสีขาวที่ทำด้วยลวดเงินหรือที่ทำด้วยลวดธรรมดานะคะอย่างไหนท่านชอบแบบไหนท่านทำแบบนั้นนะคะหรือจะจัดเป็นแจกันแบบนี้ให้คุณแม่นะคะ อ่าอันนี้ดิฉันขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงว่า มีส่วนประกอบอ กิ่งประดับที่เป็นตุ้มทองนะคะว่าทำยังไงอันนี้ท่านก็จะต้องเอาลูกปัดทองเขาจะมีรูเจาะอยู่นะคะใช้ลวดลวดทองลวดหรือลวดสีเขียวก็ได้นะคะก็จะสวยไปอีกแบบเบอร์ยี่สิบสี่นะคะแล้วก็พับม้วนปลายลวดนิดนึงนะคะม้วนปลายลวดเป็นตะขอเล็กๆนะคะอย่างเงี้ย แล้วก็สอดลูกปัดเข้าไปนะคะ ค่ะแล้วก็ดัดให้อ่อนช้อยสวยงามมาปักประกอบนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเป็นแจกันมะลิที่ใช้มอบ ในวันแม่ได้อย่างน่าประทับใจทีเดียวนะคะถ้าคุณลูกคนไหนทำให้คุณแม่นะคะคุณแม่คงจะมีความสุขมากนะคะ ก็ลองประดิษฐ์ดอกมะลิกันดูนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่เราก็ฝึกมือไปก่อนได้นะคะถ้าสวยงามแล้วก็อาจจะมีความก้าวหน้าขึ้นมาอีกก็ทำจำหน่ายได้สำหรับวันนี้ขอให้สนุกกับการทำดอกมะลิจากผ้าใยบัวนะคะสวัสดีค่ะ